รีวิวโน้ตบุ๊กตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ สีน่ารัก สเปคจัดเต็มกับ MSI Modern สิบสี่ ปกติแล้วเวลาพูดถึง MSI นะคะ ทุกคนก็จะคิดถึงโน้ตบุ๊กที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ สเปคแรง แล้วก็ราคาสูงใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ค่ะ ออยอยู่กับ MSI Modern สิบสี่ ที่ดูดีไซน์สิ แตกต่างจากเดิมใช่ไหม เพราะว่านี้เป็นโน้ตบุ๊กทำงานจาก MSI ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ลองใช้แล้วจะเป็นยังไง สเปคข้างในดีหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ออยมารีวิวให้ฟังค่ะมาดูกันที่ดีไซน์ก่อนเลยนะคะ ปกติแล้วโลโก้ MSI ถ้าทุกคนเคยเห็นกันเนี่ย ก็จะเป็นรูปโล่มังกรมังกรเท่ๆใช่ไหม แต่ว่าเครื่องนี้เป็นเขียนว่า MSI แบบ modern modern แบบนี้เลย ทำให้ดูเฉียบแล้วก็ทันสมัยนะ ส่วนวัสดุของตัวเครื่องนะคะ ก็เป็นอลูมิเนียมทั้งตัวเครื่องเลย ทั้งฝาพับ แล้วก็ตรงแป้นพิมพ์ข้างในนี้ค่ะ ซึ่งตัวเครื่องของเขาผ่านการทดสอบ Military Grade แบบ Standard แปดหนึ่งศูนย์ จี นะคะ เพราะงั้นทนการกระแทกทนการกดทับได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีขนาดค่อนข้างบางนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมถือมือเดียวได้อยู่นะ จะใส่กระเป๋าเป้ใส่กระเป๋าสะพายเนี่ยก็สบายๆเลยค่ะ เอาไปทำงานได้ อีกจุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ ก็คือเขามีสีให้เลือกเยอะเลยตั้งสี่สีแน่ อย่างสีนี้นะคะก็คือสี Beige Mousse จะออกชมพูทองๆแบบนี้ พอเป็นอลูมิเนียมเนี่ยก็ดูแบบเงาวิงวับวิงวับดีเหมือนกัน หรือว่าถ้าเกิดใครชอบสีฟ้านะคะเขาก็มีสีฟ้า Blue Stone ก็สวยเหมือนกัน หรือว่าสีเท่ๆเนี่ยก็มีเหมือนกันอย่าง Carbon Grey เนี่ยก็จะออกดำๆ ถ้าเกิดใครชอบสีเงินเนี่ยเขาก็มีสี Herbal Silver นะคะ แต่ว่าจะอยู่ในรุ่นใหญ่เท่านั้นนะคะ รุ่นเล็กไม่มี โดยส่วนตัวแล้วออยจะชอบเป็นสีนี้ค่ะ สี Beige Mousse ที่ออยเลือกมาเลย มีความชมพูชมพูทั้งเครื่อง แล้วก็ข้างในเนี่ยก็เป็นสีชมพูเหมือนกัน แต่ตรงคีย์บอร์ดเนี่ยยังเป็นสีดำนะคะ ทำให้พิมพ์ง่ายพิมพ์ชัด และปกติออยก็จะแต่งตัวคุมโทนชมพูอยู่แล้ว เข้ากันได้ดีแล้วก็ดูโดดเด่นได้ค่ะ เปิดเข้ามาข้างในนะคะ หน้าจอเขาก็ให้มากว้างเกือบจะเต็มจอเลย เห็นไหมขอบบางๆแบบนี้ แล้วก็มีกล้องหนึ่งตัว มีไมค์อีกสองตัวค่ะ คอนคอสบายๆ ความละเอียดสูงสุด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เลย หน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้วความละเอียด Full เอช ดี เป็นแบบ ไอ พี เอส ด้วยนะคะ ทำให้เรามองมุมไหนเนี่ยภาพก็จะยังคมชัดนะคะ ออยเอาไปดูคอนเทนต์ออนไลน์นอนดูซีรีส์เนี่ยก็ยังคงคมชัดอยู่ หรือว่าจะเอาไปใช้ทำงานเอกสารทั่วไปเนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วค่ะ มาดูกันที่คีย์บอร์ดกันบ้างนะคะ แน่นอนว่าโน้ตบุ๊กทำงานเนี่ยคีย์บอร์ดสำคัญมาก อย่างที่ออยบอกว่าคีย์บอร์ดเขาเป็นสีดำตัดกับตัวเครื่องก็เลยทำให้เห็นชัดพิมพ์ง่ายนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่มี numpad มาให้นะคะ แถมคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยจะสามารถปรับแสงได้สามระดับนะ เดี๋ยวออยปรับให้ดู อันเนี้ยปรับระดับสูงสุดอยู่ นี่ปิดไปเลย แล้วก็เปิดออกมาใหม่ได้ค่ะ แล้วถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยจะเห็นว่าตรงที่เป็นปิดไมโครโฟนกับปิดลำโพงเนี่ยจะมีจุดเล็กๆอยู่ ทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้เราปิดไมค์อยู่นะ ก็จะขึ้นจุดแบบนี้ หรือว่าเราปิดลำโพงอยู่ก็จะขึ้นให้เราเห็นเหมือนกันค่ะ ส่วนตัวออยเนี่ยจะเป็นคนที่ต้องพิมพ์ค่อนข้างเยอะนะคะ ทำสคริปต์ทำ research ต่างๆ ตัวแป้นพิมพ์ของเขาเนี่ยก็เสียงค่อนข้างเงียบเลย เวลาที่ออยแอบทำงานตอนกลางคืนแม่นอนอยู่เนี่ยก็ไม่รบกวนนะคะ หรือว่าจะไปทำงานตามคาเฟ่ตามห้องสมุดต่างๆ ก็สามารถทำได้ ตัวเครื่องเวลาเปิดอย่างนี้ก็จะเอียงรับกับข้อมือนะคะทำให้วางมือสบาย แถมตัว touchpad เนี่ยขนาดก็กำลังดีทำให้เวลาออยพิมพ์งานเนี่ยสามารถวางข้อมือได้สบายๆ ไม่ต้องไปโดน touchpad นะ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ออยชอบมากๆเลยก็คือ Modern Standby ถ้าเราสังเกตนะคะ ตอนเนี้ยออยปิดตั้งเป็นโหมด Sleep อยู่ แล้วถ้าเกิดออยกดเปิดแค่แป๊บเดียว เสี้ยววิค่ะมาเลยทันทีไม่ต้องรอเครื่องประมวลผลไม่ต้องรอเครื่องโหลดให้นานนะ อีกอย่างหนึ่งที่ออยว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนทำงานเนี่ยก็คือเวลาที่เราเปิดหน้าจอใช่ไหมคะ นอกจากที่เขาจะยกตัวเครื่องทำให้สามารถระบายอากาศได้ดีแล้วเนี่ยเรายังสามารถพับหน้าจอได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้ เวลาที่เราเข้าประชุมหรือว่าอยากจะให้คนอื่นช่วยดูงานเนี่ยก็สามารถกด เอฟ สิบสอง ปุ๊บหน้าจอก็จะกลับด้านอัตโนมัติทำให้คนอื่นช่วยดูงานเราได้ง่ายๆเลยค่ะมาดูกันที่สเปคกันบ้างนะคะสำหรับเครื่องนี้ที่ออยรีวิวอยู่จะเป็นชิปเซ็ต Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด Tiger Lake ค่ะ ก็จะเป็นชิปเซ็ตที่เหมาะกับโน้ตบุ๊กบางเบานะคะ ส่วนการ์ดจอเนี่ยจะเป็นแบบ On Board นะคะ Intel Iris Xe ซึ่งจะมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับ NVIDIA เอ็ม เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ เลย สามารถ live stream ต่างๆ ได้ตัดต่อได้เล่นเกมเบาๆได้ค่ะส่วนแรมให้มา แปด กิกะไบต์ เราสามารถเพิ่มแรมได้สูงสุดถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ เลยนะคะ ความจำให้มาเป็นแบบ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ สามารถใส่เพิ่มได้สูงสุด สอง เทราไบต์ เลย รองรับ Wi-Fi หก แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง นะคะ แถมตัวเครื่องเขายังติดตั้ง Windows สิบ Home มาให้เลย ซื้อมาปุ๊บเล่นได้ทันที แล้วก็อัปเดตได้ตลอดค่ะ ส่วนเรื่องพอร์ตต่างๆเนี่ยเขาก็ยังให้มาครบเลยค่ะอย่างพอร์ตชาร์จก็ยังเป็นแบบกลมๆแบบนี้นะ ซึ่งเป็นแบบ fast charging ออยลองเอาไปชาร์จครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยได้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลย ก็ถือว่าชาร์จเร็วมากนะ แถมอะแดปเตอร์เขาก็ยังเล็กๆกระทัดรัดไม่ใหญ่มากทำให้พกพาสะดวกด้วย ถัดมาก็จะมีพอร์ต Thunderbolt สี่ มาให้ด้วยนะคะ ซึ่งพอร์ตนี้เนี่ยเป็นพอร์ตครอบจักรวาลเลย ส่งข้อมูลก็ได้เร็วมากๆ ต่อจอก็ได้แถมยังชาร์จได้ด้วยค่ะ ซึ่งปกติโน้ตบุ๊กราคาประมาณนี้เนี่ยเขาจะให้แค่เป็น ยู เอส บี Type C ปกติเท่านั้น แต่ตัว Thunderbolt สี่ เนี่ยจะอยู่ในรุ่นโน้ตบุ๊กราคาสูงๆนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เขาให้มาด้วยค่ะ หน้าตาเหมือน Type C แบบนี้เลยแต่ดีกว่านะ ส่วนพอร์ตอื่นๆนะคะ ก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องเสียบ Micro เอส ดี card ด้านหนึ่งก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี เอ มาให้ถึง สอง พอร์ต แล้วก็ที่เสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรด้วยค่ะ หลังจากที่ออยลองเอาไปใช้งานแล้วเนี่ยก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะคะ ด้วยความที่คอมยังใหม่อยู่ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเยอะมากเนี่ยก็สามารถเล่นได้สบายๆ การระบายความร้อนแล้วก็การจัดการเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีเลย ออยลองเอาไปใช้ทำงานเอกสารดู YouTube ต่างๆ ดูหนังต่างๆ ในชีวิตประจำวันก็ทำได้ดีปกติเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะทำงานหนักๆ อย่างทำงานแบบโปรแกรม Adobe Premiere หรือว่า Photoshop ต่างๆ เนี่ย ออยแนะนำว่าให้เราเปิดโหมดเป็นโหมด High Performance ค่ะ ให้เราเข้าไปที่ MSI Center ตรงนี้ หรือว่าจะกดเป็น เอฟ เจ็ด เป็นคีย์ลัดก็ได้ค่ะ พอกด เอฟ เจ็ด ปุ๊บ ก็จะมีโหมดให้เลือก อย่างอันนี้เป็น High Performance Balance Silent แล้วก็ประหยัดแบตค่ะ อย่างที่ออยบอกว่าถ้าเกิดทำงานหนักเนี่ยเลือกเป็น High Performance ไปเลย เพราะว่าถ้าเลือกเป็นโหมดอื่นๆเนี่ยอาจจะมีช้ามีกระตุกบ้าง แต่ถ้า High Performance เนี่ยก็ไม่มีปัญหาเลย อาจจะเครื่องดังนิดนึงนะคะสำหรับเรื่องเล่นเกมเนี่ยด้วยความที่โน้ตบุ๊กนี้เป็นโน้ตบุ๊กทำงานเนาะก็อาจจะเล่นเกมได้เป็นเกมเบาๆสบายๆ อย่างเกม The Sims สี่ เนี่ยออยลองเอาไปเล่นแล้วก็เล่นได้นะคะ แต่ว่าอาจจะมีการระบายความร้อนที่เสียงค่อนข้างดังหน่อยแปลว่าเครื่องเขากำลังทำงานอยู่นะ แล้วก็ถ้าเกิดเล่นเป็นเวลานานเนี่ยก็จะร้อนนิดนึง ถ้าเกิดใครอยากเล่นนานมากๆเนี่ยออยก็แนะนำว่าเราซื้อพัดลมมาไว้เลย กลับมาในเรื่องของราคานะคะ อย่างที่ออยบอกว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้จะเป็นรุ่น Core ไอ ห้า RAM แปด กิกะไบต์ ความจำ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะคะ เหมาะกับคนที่เอาไว้ทำงานจริงๆ ทำงานเอกสารนะคะ เก็บไฟล์ document ต่างๆ หรือว่าแบบไม่ได้เล่นเกมเยอะ ส่วนใหญ่ก็เก็บเป็นรูปภาพต่างๆ ไม่ได้มีไฟล์ใหญ่มากๆ เนี่ย อันนี้ออยก็แนะนำเป็น Core ไอ ห้า เลย ส่วนรุ่นที่ออยรีวิวนะคะ เป็น Core ไอ เจ็ด ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้เหมาะกับคนที่ทำงานค่อนข้างเยอะ จุไฟล์ค่อนข้างเยอะ หรือว่าทำ multitasking เยอะๆ เล่นเกมก็พอได้อยู่ แต่อย่างที่ออยบอกว่าเครื่องนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมนะคะ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีก tier หนึ่งที่น่าสนใจจาก MSI เลยนะคะ ดีไซน์มีความพรีเมียม ทนทาน สเปคกลางๆ ในราคาเข้าถึงได้เหมาะสมต่อการใช้งาน ยังไงก่อนซื้อเนี่ยก็ลองไปดูเครื่องจริงก่อนได้ว่าเราชอบไหม แล้วเราทำงานใช้อะไรบ้าง เหมาะกับชิปเซตแบบไหน สเปคแบบไหน หน้าจอแบบไหนนะคะ ก็ลองไปดู แถมตัวแบรนด์เนี่ยก็ยังมีผลต่อบริการหลังการขายด้วยนะคะ ซึ่ง MSI เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้ แต่ถ้าเกิดใครชอบรีวิวดีๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด See First กดสั่นกระดิ่งให้ออยด้วยนะคะ อย่าลืมกด follow ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ให้ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี บ๊ายบาย